สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ช่องมินยูสค่ะนะคะ วันนี้นะคะมินมีรถกระบะเข้าใหม่นะคะ สวยๆเกียร์ออโต้นะคะ มาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ คันนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ เป็นตัว สามจุดศูนย์ จี นะคะ เป็น double นะคะ คันนี้เป็น double cab นะคะ ทุกคนสวยๆเลยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสาม ได้เกียร์ออโต้ใช้งานกันเลยนะคะ ราคาคันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวมาชมตัวรถกันเลย ไฟหน้าคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ตัวรถมีไฟตัดหมอกให้พร้อมนะคะ ตัวรถก็จะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะ นี่เลย สวยๆ แต่งเส้นแบบนี้นะคะ โลโก้โตโยต้าสวยงามชัดเจนนะคะ ตัวรถสภาพดีสวยเดิมมากนะคะ ทุกคน ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้เกียร์ออโต้ขับใช้งานกันเลยขับสบายๆนะคะทุกคน ดูไฟหน้าอีกฝั่งนะคะ ก็สวยเดิมไม่แตกไม่ชำรุดนะคะ นี่เลยหลอดไม่เหลืองนะคะ ไฟตัดหมอกก็มีให้พร้อมกับตัวรถนะคะ ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมแล้วนะคะ นี่เลย เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของแม็กและยางนะคะ ตัวยางได้เป็นยางมิชลินนะคะ แม็กก็เป็นแม็กแต่งสวยๆนะคะ เป็นแม็กลมเทานะคะ สวยมากๆนะคะ แล้วก็เป็นหัวน็อตห้ารูแบบนี้นะคะ นี่เลย ถ่ายพี่ๆ ถ่ายให้พี่ๆได้ชมกันชัดๆนะคะ สวยงามมากนะคะ ด้านข้างของตัวรถก็เป็นแบบว่าไม่มีร่องรอยการเกยฟุตบาทมาตัวรถเป็นตัวเตี้ยนะคะ ทุกคนก็จะไม่มีบันไดข้างให้เนาะ นี่เลย กระบะสี่ประตูตัวเตี้ยนะคะ พี่ๆท่านไหนหาใช้งานทักมินมาได้เลยนะ กระจกข้างนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าฝั่งไฟเลี้ยวให้เลยนะคะ โลโก้ Hilux สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะคะ อยู่ครบครบเลยนะคะ มือจับประตูได้เป็นสีโครเมียมนะคะ ตัวรถนะคะก็จะได้เป็นสีบรอนซ์นะคะ บรอนซ์เขาเรียกว่าอะไร บรอนซ์ทองนะคะ ทุกคน แต่ไม่ได้ทองจ๋านะคะ นี่เลย เปิดมานะคะ ก็จะเจอกับภายในที่เป็นสีเบจแบบนี้นะคะ สวยงามสะอาดนะคะ คันนี้กลิ่นดีมากๆนะคะ ตัวรถเป็นกระบะเกียร์ออโต้นะคะ นี่เลยกระบะเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายๆนะคะ ทุกคน แล้วก็พนักพักแขนมีให้ตัวเบาะนะคะ ก็ไม่แตกไม่ฉีกไม่ขาดไม่ชำรุดเลยนะ สวยๆนะคะ ทุกอย่างในรถก็คือยังคงสภาพดีนะคะ ทุกคน นี่เลย ลิ้นชักนะคะ ไม่มีขอบแตกนะคะ สวยๆเดิมๆ เจ้าของเดิมดูแลรักษามาดีมากนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ที่หัวน็อตซอกประตูก็ สวยงามนะคะ ไม่มีร่องรอยการไขงัดแงะนะคะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้กระบะนะคะ วีโก้แชมป์ สามจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบสาม นะคะ ก็ได้เกียร์ออโต้ใช้งานกันเลย แล้วก็เป็นสี่ประตูด้วยตัวเตี้ยนะคะ ไม่แคบนะทุกคนกว้างมากๆนะคะ นี่เลย สักราชตัวรถนะคะ ก็เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ รถรับประกันบอดี้เดิม โครงสร้างเดิมให้นะคะ ใช้เงินจองจัดไฟแนนซ์เพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ต่างจังหวัดสามารถซื้อได้นะคะ นี่เลยนะ สวยๆนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ โทรได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด หก ห้า ห้า นะคะ พี่ๆค่ะ เป็นเบอร์ส่วนตัวของน้องมินเองนะคะ หัวน็อตซอกประตูอีกฝั่งนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะถอดขายแต่อย่างใดนะคะ แผงประตูสวยงามนะคะ นี่เลยไม่มีตำหนิเลยนะคะ สติกเกอร์ยังอยู่แบบเดิมๆโรงงานอยู่เลยนะ สวยมาก เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของด้านท้ายนะคะ นี่เลย ยางมิชลินนะคะ แม็กขอบ สิบหก นะคะ ซีรีส์ยาง สองหนึ่งห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก นะคะ เป็นแม็กขอบ สิบหก สวยๆแบบนี้ได้แม็กแต่งนะคะ ไม่มีสนิมไม่มีครีเกลือนะคะ ทุกคน สวยๆเลยตัวรถนะคะ ไม่ดีไม่เดิมเราไม่ขายนะคะ นี่เลย ชนหนักจมน้ำเปลี่ยนเครื่องมาอะไรเงี้ยไม่มีนะคะ สวยๆเลยรับประกันด้วยชื่อเสียงของเต็นท์นะคะ ที่เปิดมา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ นี่เลย โลโก้โตโยต้านะคะ สวยงามชัดเจนนะคะ มือปลดด้านหลังเป็นสีโครเมียมไฟเบรกดวงที่สามมีให้นะคะ โลโก้นะคะ Hilux ตัว G นะคะ เป็นเครื่อง สามพัน จี นะคะทุกคน สวยๆเลย Hilux Vigo นะคะ บอดี้เดิมๆ สวยๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของ แม็กไลเนอร์ นะคะ ก็เป็น Best Liner นะคะ คือเขาเรียกว่าอะไรที่สุดของ แม็กไลเนอร์ แล้วนะคะ อ่า แม็กไลเนอร์ ก็สวยๆ เดิมๆ กับตัวรถนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมให้เลยนะคะ ก็ต้องบอกเลยในส่วนของยอดจัดคันนี้ก็ได้เต็มนะคะ พี่ๆค่ะ สวยๆเลย สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ โลโก้ต่างๆ อยู่เดิมๆนะคะ ยางนะคะ มิชลินให้เลยทั้งสี่เส้น แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ สวยๆนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารอีกฝั่งนะคะ ภายในสวยดีสวยกริบนะคะทุกคน นี่เลย ถ่ายกันให้ดูชัดๆแบบนี้นะคะ สนใจเข้ามาดูได้นะคะ เบาะนะคะ ด้านหลังไม่เลอะเปื้อนไม่ฉีกไม่ช้ำนะคะ ตัวเบาะตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะคะทุกคน สวยๆเลยถ่ายให้พี่ๆได้ชมกันชัดๆนะคะ อัปเดตรถเข้าใหม่แล้ววันนี้นะคะ ชมคลิปนี้แล้วเนาะพี่ๆก็อย่าลืมกดติดตามให้มินด้วยนะคะ ไปสู่ ห้าพัน Subscriber ด้วยกันนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ถูกใจคันนี้ อยากดูเพิ่มเติมนะคะ ก็อย่าลืมแอดไลน์น้องมินมาได้นะคะ ที่ description ด้านล่างนะคะ จะมีลิงก์ไลน์ของน้องมินอยู่นะคะ เป็นไลน์ของมินเองนะคะ คลิกมาได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ใช่ไลน์มิจฉาชีพนะคะ นี่เลย เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ลิงก์มิจฉาชีพนะคะ สามารถแอดมาได้เลยนะ พวงมาลัยก็มัลติฟังก์ชันให้เลยนะคะ ตัวแอร์ก็เป็นแอร์มือหมุนนะคะ ทุกคน แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะคะ ขึ้นไปสตาร์ทให้พี่ๆได้ชมหน้าปัดเรือนไมล์กันนะคะ กุญแจเนาะเขาก็จะเป็นกุญแจระบบบิดหมุนนะคะอ่ะกุญแจติดนิ้ว กุญแจติดนิ้วมือนะคะ นี่เลย สวยๆนะคะ อืมเป็นกุญแจรีโมทด้วยนะคะ ทุกคนล็อกปลดล็อกนะคะ แล้วก็ไขแบบนี้เสียบเข้าไปนะคะ แล้วก็ทำการสตาร์ทเหยียบเบรกนะคะ ทุกคนแล้วก็สตาร์ทอ่ะ สวยๆเลย หน้าปัดเรือนไมล์มาชมกันนะคะ รถปี สองพันสิบสาม นะคะ Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ สามจุดศูนย์ จี นะคะ เป็น Double Cab นะคะ คันนี้ ไมล์ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเอง ต้องบอกเลยนะว่าทุกคน วีโก้ในช่องมินนะคะ ก็ค่อนข้างเป็นรถที่เด่นที่ดังนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องไวหน่อยนะ ต้องไวนิดนึงนะคะ เพราะว่าแย่งกันแน่นอนนะคะ คันนี้ แล้วก็เป็นตัวเตี้ยเกียร์ออโต้สี่ประตูอีกต่างหากนะคะ นี่เลย ขับง่ายๆนะคะ ใช้งานง่ายๆเนาะผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับได้นะคะ แล้วก็ด้วยความที่รถเป็นโตโยต้านะคะ ก็จะเป็นแบรนด์หลักนะคะ ยอดจัดเขาก็จะได้เต็มนะคะคันนี้สวยๆเลย แต่ก็ขึ้นอยู่ที่เครดิตลูกค้าอีกทีนะคะ สวยๆนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะ เดี๋ยวมิน พาไปดูกันนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะคันนี้กันเลย ตัดมาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ Toyota Hilux Vigo คันนี้นะคะ นี่เลยเครื่อง Toyota นะคะ เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะคะ ทุกคนสวยๆนะคะ ห้องเครื่องไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ก็บอดี้เดิมๆนะคะ นี่เลย ถ่ายให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ ฉนวนกันความร้อนเดิมนะคะ รถก็เป็นรถปี สิบสาม สภาพการใช้งานก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่เลย ก็ถ่ายกันให้ดูนะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ สลักลึกๆแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะ นี่เลย รถปี สองพันสิบสาม นะทุกคน ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวเลขสลักคานหน้าแบบนี้นะคะ รอยเม็ดเมคอาร์ตก็เรียงเรียงสวยๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นรถบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะ แต่ว่านะทุกคนต้องมีแต่นะคะ รถเป็นรถปี สองพันสิบสาม ก็อาจจะมีริ้วรอยนะคะ ที่ผ่านมานิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวถ้าลูกค้ามาดูแล้ว ไม่ถูกใจริ้วรอยตรงไหนนะคะ ที่เราก็จะเก็บให้นะคะ เพียงลูกค้าบอกนะคะ แต่รถที่เรานะคะ รับประกันว่าไม่มีชนแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ ไม่มีพลิกคว่ำนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการเก็บสีเนาะ ทุกคนก็ต้องเก็บเพื่อความละเอียดแล้วก็ความสวยงามนะคะ นี่เลยก็ทำให้ดีที่สุดนะคะ แต่รับประกันบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะ ทุกคนนี่เลย สวยๆนะคะ พี่ๆท่านไหนก็สนใจเข้ามาดูได้นะคะ ที่ซอยเสรีไทย เจ็ดสิบ สี่แยกมีนบุรีนะคะ ถูกใจคันนี้รีบทักมาเลยนะคะ Toyota Hilux Vigo ตัวเตี้ย สี่ ประตูนะคะ แล้วก็ได้เกียร์ออโต้อีกต่างหากนะคะ พี่ๆขา อ่ะสนใจฝากคันนี้ไว้ให้พิจารณากันด้วยนะคะ ดูคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามมินด้วยนะคะ ไปสู่ ห้าพัน Subscriber ด้วยกันค่ะ